สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Genshin Impact Event นะ ในครั้งนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Event ดาราดับแสงรอวันกลับนะ โดยที่เริ่มต้นมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างที่เห็นเลยว่าพอเราเริ่มเกมมาปุ๊บมันจะมี quest มาให้เราทำชื่อดวงดาวนิรนามซึ่งเป็น quest ระดับตำนาน โดยที่ไอ้ quest นี้เนี่ยเริ่มต้นมามันก็จะให้เราไปคุยกับผู้บริการเกี่ยวกับแผนกต้อนรับกิลด์นะ โดยที่เธอก็จะอธิบายเนื้อเรื่องซึ่งผมขอไม่ spoil แล้วกันนะให้ทุกคนไปเสพกันเอง หลังจากที่เราสามารถทำ quest เสร็จแล้วที่เป็น quest เนื้อเรื่องอะนะเสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า quest อะมันจะกลายเป็นตัวกิจกรรมนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของ quest ได้ โดยที่ถ้าเป็น พี ซี ก็กด เอฟ ห้า ก็ได้ หรือว่าจะดูที่เป็นตัวไอเข็มนาฬิกานี้ก็ได้นะ โดยที่พอเรากดคลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดแล้วเนี่ยไอกิจกรรมที่มันให้ทำเนี่ยจะมีสามสถานที่ที่ให้เราไปเก็บเศษไอตัวอุกกาบาตเนี่ยอย่างละเจ็ดอันในแต่ละที่ โดยที่เราสามารถกด mark ได้เลยนะ มันก็จะแนะนำ โดยที่สิ่งสำคัญเนี่ยจะมีทั้งหมดสามอย่างนะ ก็คือห้าม warp ห้าม warp ในที่นี้ก็คือหลังจากคุณเก็บครบเจ็ดเศษตามที่ quest มันขอร้องแล้ว ห้ามทำการ warp เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเศษอุกกาบาตที่เหลือเนี่ยมันจะหายไป โดยที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือห้ามออกนอกอาณาเขต เพราะถ้าเกิดคุณออกนอกอาณาเขตเนี่ยมันจะถือว่าอ่ะคุณทำภารกิจเสร็จแล้วนี่คุณก็กำลังจะไปที่อื่น เพราะฉะนั้น quest ก็มันจะถือว่าคุณเสร็จแล้วเศษอุกกาบาตก็จะหายไปเหมือนกันและสุดท้ายก็คือห้ามตายทั้งทีมนะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็จะ warp อัตโนมัติอย่างที่เรารู้ๆกัน โดยที่คำว่าห้าม warp เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเก็บครบหมดแล้วก็คือห้าม warp ไปที่อื่นอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเก็บครบหมดแล้ว คุณก็ warp ได้ตามปกติเลยนะ ไม่ใช่ว่าต้องเดินจากสถานที่นี้มาถึงสถานที่นี้นะ แล้วก็ข้อแนะนำก็คือพยายามเก็บเศษที่เป็นรอบๆนอกก่อน อย่างเช่นเอ็นที่ผม mark ไว้ไหม มันเป็นรอบข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาเก็บข้างนอกก่อน แล้วค่อยเดินเก็บข้างใน เพื่อกันการออกนอกอาณาเขตนะ อ่า ส่วนข้อสังเกตในการเก็บก็คือ อย่างที่เห็นเลยนะว่า เวลาเราเข้าใกล้ไอตัวเศษอุกกาบาตเนี่ย มันจะถ้าเป็นใน minimap ก็คือจะมีวงแสงฟ้าใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นตัวละครเราเนี่ย ไอตัว vision ของตัวละครเรามันก็จะเรืองแสงนะ ยกเว้นตัวละครเดียวนะครับ ที่มันจะไม่เรืองแสงก็คือเวนตินะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะ คืออย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดใครสังเกตตัวเนื้อเรื่องเนี่ย จะรู้ว่าเวนติเนี่ยไอ vision ที่เขาพกเนี่ยมันเป็นของเกนะครับ ซึ่งก็เลยส่งผลทำให้พอมันมาอยู่ในกิจกรรมนี้เนี่ย ไอตัว vision ของเขาเนี่ยมันเลยไม่เรืองแสงนั่นเองนะ นะ อย่างที่เห็นนะ นี่ก็เป็นความใส่ใจของผู้พัฒนานะครับ โดยที่มันจะมีสามสถานที่ก็คือที่หนึ่งแถวบริเวณนี้ ที่ที่สองก็เป็นเมืองหลี่ยู่แถวข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเกาะที่เป็นเกาะลูกบาศก์ดิน เป็นสามสถานที่นี้ พอทำเสร็จปุ๊บก็จะได้ของรางวัลตามนั้นไปเลยนะ ตามที่มันโชว์ให้ดู แล้วก็ต่อมานอกจากไอ้ภารกิจอันนี้แล้วเนี่ยก็จะมีภารกิจย่อยๆก็คือตรงคลื่นอุกกาบาตอันนี้ให้เรากดไปเลยมันก็จะนำทางเป็น quest ไปปราบมอนคุยกับ เอ็น พี ซี อะไรประมาณนั้นทั่วๆไปนะไม่ใช่ภารกิจที่ยากอะไร ต่อมาสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับร้านค้า เพราะว่าไอเศษอุกกาบาตที่เราอุตส่าห์พยายามเก็บมาเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรได้ก็คือไปดูที่ร้านค้ากิจกรรมนะสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนซื้อและคิดว่าคุ้มที่สุดในร้านค้านี้ก็คือไอตัวสมุด อี เอ็กซ์ พี สีม่วงนี้นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จัดมาให้หมดเลยนะส่วนอย่างอื่นเนี่ยอันนี้แล้วแต่ละกันนะครับแล้วแต่ความศรัทธานะส่วนไอ้ร้านค้าข้างล่างเนี่ยอันนี้ยังไม่เปิดนะต้องรอกิจกรรมอีกอาทิตย์หน้าก็คือวันที่ยี่สิบสามนะ ก็จะถึงมาสามารถเก็บเศษทำกิจกรรมแล้วก็ใช้ร้านค้าอันนี้ได้ โดยที่ไอกิจกรรมอันนี้เนี่ย ฮีโร่ที่เราเอาไปลงเนี่ยควรจะเป็นฮีโร่พวกนี้นะคือสามารถกดคลิกเข้าไปที่หน้ารายละเอียดแล้วก็คำอธิบายกิจกรรม เพราะว่าฮีโร่พวกนี้จะสามารถเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมได้ ก็คือตามเลยนะถ้าเป็นธาตุน้ำก็จะมีชายโมนาธาตุสายฟ้าก็จะมีฟิชชี่ลิซ่าไบดูแล้วก็ธาตุดินจะเป็นโนเอลกับหนิงกวงแล้วก็ธาตุน้ำแข็งจะเป็นชงยุนและสุดท้ายธาตุไฟเป็นเซี่ยงหลิงนะ ใครใช้ตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถทำความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำไอการเก็บเศษได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ส่วนอีกสองกิจกรรมเนี่ยมันยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนกิจกรรมเข้าเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงเหมือนกันนะเอาละครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดาราดับแสงที่รอวันกลับนะง่ายๆเหมือนเดิมนะครับทำภารกิจแล้วก็สุดท้าย quest ก็จะเปิดก็เข้าไปทำ quest สิ่งสำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับห้าม warp นะครับตอนที่มันให้ทำภารกิจเก็บเศษห้าม warp โดยเด็ดขาดนะเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ